ผมบอกเลยว่าแค่กล่องก็เท่ขนาดนี้แล้วนี่คือนาฬิกาที่แฟน
และ
super robot และสายสะสมทุกคนไม่ควรพลาดเจอกันจากผู้ผลิตนาฬิกาจากสวิตเซอร์แลนด์และหุ่นสุดคลาสสิกจากญี่ปุ่น
การ
สองตำนานจากยุค เจ็ดสิบ และนี่คือ Tissot PRX UFO Robot Grendizer Special Edition บอกได้เลยว่าพิเศษและสวยสุดๆ กับนาฬิกาเรือนนี้ แค่กล่อง packaging เนี่ยก็พิเศษมากแล้ว เพราะนอกจากจะมีโลโก้ของ Tissot แล้วก็ Grendizer เนี่ยมีภาพวาด Original Design ของอาจารย์โกนากาอิผู้ให้กำเนิดซีรีส์แนว super robot แล้วก็หุ่นชื่อดังอย่างมาชินก้าหรือว่า Grendizer อยู่รอบกล่องพอแกะออกมาเนี่ยเราก็จะพบกับกล่องนาฬิกาที่มันพิเศษมาก เพราะว่ามาในดีไซน์ของยาน Spacer ของหุ่น Grendizer นั่นเอง แฟนๆ นี่คือฟินนะผมบอกเลย นอกจากนี้ในกล่องเองเนี่ยก็จะมีใบรับรองว่าเป็นของแท้แล้วก็ใบลงทะเบียนประกันที่ดูแลยาวนานถึง สอง ปีเลยนะ แน่นอนว่ามีคู่มือมาให้ด้วย แล้วก็สำหรับยาน Spacer เนี่ยตัวปีกเขาจะแยกมาให้นะอันเนี้ยเราก็เอาจอยล็อกประกอบเข้าไป เสร็จแล้วตัวยาน Spacer ของเราเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณเนี่ยผมว่าเขาทำรายละเอียดมาให้ดีเลยทีเดียว วิธีแกะออกเพื่อโชว์นาฬิกาเนี่ยก็สามารถดัน